สวัสดีครับวันนี้เรามาดูปั๊มน้ำแบบ
อืมสวัสดีครับวันนี้เรามาดูปั๊มน้ำแบบแรงดันคงที่นะฮะ
อัตโนมัตินะฮะ ลักษณะปั๊มแบบนี้จะมีถังแรงดัน
ปั๊มน้ำลักษณะนี้จะมีถังแรงดันอยู่
อยู่ที่ข้างบนนะฮะที่ตรงนี้นะฮะ
ด้านบนนะฮะเป็นกระปุกกลม อ่า กลมๆเงี้ยนะฮะ คือถ้าลักษณะน้ำในถังเนี้ยมันเต็มใช่ไหมฮะปั๊มจะตัดต่อบ่อยนะฮะ
อันนี้ถ้าถังเนี้ย มีน้ำเข้าไปในระบบเต็มก็คือจะทำให้ปั๊มเนี่ยตัดต่อบ่อยนะ
เราก็สามารถถอดโดยการ
สังเกตอันนี้เป็นถังของเขานะฮะ
อ่าถอดออกมาแล้วก็หมุนออกมาแล้วเอา เอามาเทน้ำออกได้นะฮะแต่ก่อนทำเราก็ปิด
วิธีการส่วนมากเราก็จะคายออกมาแล้วก็เทน้ำออกนะฮะ
อ่าปิดไฟหรือชักปลั๊กออก แล้วก็ปิดวาล์วน้ำเข้าน้ำออกในปั๊มนี่ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
แต่ว่าสมมุติถ้าเราเทน้ำแล้วก็ยังมีเทน้ำออก แล้วนะฮะหมายถึงเทตรงด้านนี้นะฮะ
เราก็ทำการถอด เกลียว ตัวนี้ออกมานะฮะ
ออกไปแล้วแต่รู้สึกว่ายังมีน้ำอยู่ในนี้นะฮะ
แล้วก็มาเทน้ำออกนะฮะแต่ถ้าเราเทน้ำด้านนี้ออกแล้วยังไม่หมดใช่ไหมฮะ
ก็ น่าจะเป็นที่ตัวยางข้างในของเขานะฮะ
มัน มันจะมีน้ำขังอยู่ด้านในซึ่งลักษณะนี้คือยางมันเริ่มรั่วแล้ว
ซึ่งยางข้างในจะเป็นลักษณะยางตรงนี้นะฮะ ก็น่าจะรั่ว
เราก็จะทำการโดยการถอดน็อตด้านบนเนี่ยนะฮะ
รั่วก็น้ำก็จะคืนน้ำก็มาขังอยู่ในตัวท่อ
ก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะฮะเราก็ถอดน็อตด้านบนนะฮะ
ข้างในเนี่ยนะฮะ อันนี้เราก็จะมีวิธีถอด
บาง บางรุ่นก็จะเป็นอ่าใช้สกรูไดแฉกหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
น้ำออกได้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะมี
อ่า เราก็อาจจะใช้อะไรเคาะหน่อย
มีน็อตนะฮะ
แล้วก็เอา อ่า สกรูไดหรือว่าคีมล็อกจับบิดออกนะฮะ
อันนี้ผมคลายไว้บ้างแล้วนะจะได้ง่าย
ทีนี้เราก็จะมา
อันนี้เราถอดออก
อ่าเทน้ำอีกด้านหนึ่งออกนะฮะ เราจะสามารถเป่าอีกด้านฝั่งตรงข้ามช่วยก็ได้นะฮะ
นะฮะ เกจจะเป็นน็อต
อ่า อ่า เนี่ยน็อตนี้ก็จะมีลูกยางนะฮะ
นะฮะแล้วก็ตรงนี้เราก็เทออกนะฮะ
เขาจะกันรั่วไว้ไว้ไว้อยู่แล้วนะฮะทำให้เราอาจจะไม่ต้องพันพลาสเตพันเกลียวได้นะฮะ
เกจจะมีน้ำออกมา
แต่น็อต ถ้าน็อตหายมันก็จะใช้น็อตทั่วๆไปได้นะครับน็อต
แล้วก็อาจจะเป่าช่วยหน่อยนะ
เป็นเกลียวคล้ายๆน็อตที่ว่าใช้กับพวกจักรยานน็อตอะไรเงี้ยฮะได้
นะพอถอดออกมาเสร็จแล้วก็
นะฮะ เราก็เทน้ำออกจนหมดแล้วเราก็
ใส่น็อตคืนเหมือนเดิมนะฮะพอน็อตพอน้ำหมดแล้วนะฮะเราก็ใส่น็อตคืนได้เหมือนเดิมนะ
ใส่น็อตคืนลงไปนะฮะ แล้วก็
หรือว่าถ้าน็อตหายเราก็สามารถใช้น็อตลักษณะนี้ได้นะฮะ
จะทำให้ปั๊มเนี่ยตัดต่อช้าลงนะฮะอย่างอันนี้คือเราใช้น็อตจักรยาน
ตัวแฉก
นะฮะ น็อตทั่วไปนะฮะ
ก็จะใส่ได้เหมือนกัน
น็อตเกลียวนะฮะ
ก็ พันพลาสเทปพันเกลียวไว้หน่อยแล้วก็ใส่น็อตนี่เลยนะฮะอันนี้
น็อตเกลียวเล็กๆ เราก็มาลองมาเทียบเกลียวดูแล้วก็ลอง
อันนี้ก็จะเป็นเกลียวตัดถังแรงดันนะฮะ
ลองใส่ไปดูนะฮะว่าพอดีหรือเปล่า ถ้าเราใช้น็อตลักษณะนี้เราต้อง
เพราะว่าถ้ามีน้ำในถังแรงดันเยอะ
พันพลาสเทปพันเกลียว
ก็ปั๊มก็จะตัดต่อบ่อยได้
นะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรั่วนะฮะ ลักษณะเนี้ยคือเราต้องคอยตรวจเช็คมันนะฮะ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นสวิตช์นะฮะ
ถ้าว่าลักษณะมันรั่ว
สวิตช์อันนี้ก็จะมีสปริงนะฮะมีสปริงในการปรับ
ส่วนอ่าสวิตช์แรงดันอันนี้เราก็
นะฮะ
อ่า ที่ถอดให้ดูเพราะว่าเราทำการ
อันนี้ถ้าสมมุติว่าใครอยากให้
บางคนอยากปรับสวิตช์ใช่ไหมฮะ
อ่าอยากมีการปรับใช่ไหมฮะการปรับอันนี้ก็คือถ้าเราคลายให้
อันเนี้ยคือเราคลายไว้ให้สวิตช์มันอ่อน ซึ่งการคลายลักษณะเนี้ยของเราต้องการให้ผล
คลายน็อต คลายน็อตตัวบนนี้นะฮะ
เราคลายน็อตด้านบนเนี่ยนะฮะพอคลายปุ๊บสปริงมันจะ
คลายไปเรื่อยๆสปริงเขาก็จะขึ้นมาใช่ไหมฮะอันนี้ อันนี้ผลของเขาก็คือ
อ่อนลง ทำให้แรงดันในท่อ
เวลาที่
ท่อที่ส่งน้ำไปใช้เนี่ย
อ่า เราเปิด
ลดลงมานะฮะ
ก๊อกน้ำนะฮะ น้ำในท่อนี้จะไม่แรงมากคือเป็นการลดแรงดันน้ำในตัวท่อท่อที่ส่งเข้ามานี่นะฮะ
หมายถึงว่าช่วงที่เราเปิดปั๊ม เปิด ก๊อกครั้งแรกนะฮะ น้ำมันจะยังไม่แรงมาก แต่พอปั๊มมันรู้แล้วว่าสวิตช์มันต้องการทำการทำงาน
ลดแรงดัน แต่พอปั๊มน้ำทำงานแล้วก็แรงดันก็จะสูง
มันก็จะ
เป็นปกตินะฮะ
อ่าปั๊มมันก็จะปั่นนะฮะทีนี้น้ำก็จะมาปกติ
ข้อดีก็คือสำหรับ บางบ้านที่ว่ามีการรั่วภายในอยู่ใช่ไหมฮะ
นะฮะจะมีข้อดีตรงที่ว่าบางบ้านที่เคยไป ไปดูนะฮะเขาก็ลักษณะน้ำเขารั่วภายใน
ปั๊มน้ำจะทำงานบ่อยถ้าเราคลายตรงนี้ใช่ไหมฮะก็ปั๊มน้ำก็จะทำงานช้าลง
นะฮะ ก็คือ ปั๊มก็จะตัดต่อบ่อยนะฮะ
เพราะว่า
เพราะสวิตช์ตัวนี้มันมันตรวจสอบได้ว่า
แรงดันที่จะส่งน้ำให้ ไปดันที่ท่อก็จะน้อยนะฮะ
น้ำมันสูญหายไปนะครับ อันนี้เราก็เคยเลยคลายสปริงให้มันอ่อนไว้
แรงดันที่จะส่งมาในท่อนะฮะ
มันก็เลยจะนานขึ้นไปอีกนะฮะ
จะน้อยลงมา
คือจากเดิมที่ตัดต่อ อ่า ทุก
แต่พอเราเปิดไปสักพักพอปั๊มเริ่มทำงานก็
สองนาทีอะไรก็จะเป็นห้านาทีอะไรไป เพราะว่า
แรงดันก็จะกลับมาสูงนะฮะก็ก็มี
แรงดันในท่อมันน้อยลงใช่ไหมมันก็จะ รั่วน้อยลงนะฮะ
ข้อดีเหมือนกัน
แล้วก็
อันนี้ผมก็คลายไว้
ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะฮะ
สุดอยู่นะฮะให้เบา
ก็จะดีกับอ่าท่อ
แรงดันในระบบ
พีซีซึ่งท่ออาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็คลาย
เปิดน้ำตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าน้ำจะยังไม่แรงมากแต่พอ
ให้มันอ่อนลงก็ได้
สวิตช์เขาทำงานปุ๊บปั๊มน้ำทำงานก็แรงดันก็จะแรงเป็นปกตินะครับ
ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ตอนคลายเราก็นับรอบไว้ก็ได้ฮะเวลานั้นเราก็ ขันคืนเข้าที่เดิมก็ได้นะฮะ
อันนี้เราก็
อันนี้นะฮะ
ให้ ให้เป็นข้อมูลสำหรับ
ส่วน อ่า
เผื่อท่านผู้ใดจะลอง
ส่วนเรื่องสวิตช์เรื่องอะไรนี่ก็จะมีจำหน่ายอยู่นะฮะ
ลองปรับแต่งนะ
อันนี้ก็ประมาณ ห้าหกร้อย
ส่วน
บาท ถ้ามันเสียนะฮะ
ถังแรงถังแรงดันบางรุ่นเขาก็จะมี
ก็สามารถเปลี่ยนได้ ส่วนไอ้ตัวถัง
วาล์วสำหรับเติมลมให้นะครับผม
อ่าถัง ถังน้ำตัวนี้ ถังปรับแรงดันตัวนี้บางรุ่นเขาจะเป็นแบบ อ่า ฝาจุกเปิดให้เติมลมได้นะครับ
อันนี้เขาจะ เอาไปเติมลมได้
อันนี้เราก็สามารถจะนำ
อัดลมเข้าไปก็จะช่วยให้ในระบบ
อ่าจุก อ่า ที่เติมลมรถทั่วไปรถมอเตอร์ไซค์เรามาเติมลม
ตัดต่อได้ดีขึ้นนะฮะ
อ่า
แต่อันนี้มันเป็นของมิตซูเขาก็จะ
ให้ให้เข้าในระบบไว้นะฮะก็จะมี อ่า ทำให้การตัดต่อของระบบน้ำนิ่มนวลนะฮะ
เหมือนว่าจะซ่อมไม่ได้นะฮะบางทีหาอะไรยากนะ
อันนี้เราก็เทน้ำ
น้ำยังมีอยู่นะฮะอันนี้เราก็คงต้องเทน้ำให้หมดนะ
ออกให้หมดนะฮะ ถ้า ถ้าเป่าช่วยได้เราก็เป่าช่วยน้ำจะได้ออกไวขึ้นนะครับ
เทน้ำให้หมดแล้วก็เอา น็อตใส่คืน
อันนี้ก็สำหรับว่า
นะ แล้วก็ไปประกอบก็จะดีนะฮะใช้งานได้
บางบ้านที่มีปัญหาปั๊มตัดต่อบ่อยนะฮะ ก็ลอง
นะ
อ่า ปิดไฟปิด อ่า ปิดดึงปลั๊กออก แล้วก็ปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ลอง
อันนี้ถ้าถ้ามีโอกาสหาอะไรเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับ
ลองมาคลายตัวนี้ขึ้นมาดูนะฮะ แล้วก็ดูว่าในถังเนี่ยมันมีน้ำอยู่ในถังเนี่ย
อันนี้เราไม่มีอะไรเปลี่ยน นะเราก็เลยใช้นี้ไปก่อน ถ้าอย่างนี้ก็ต้องหมั่นดูหน่อยนะฮะประมาณ
เต็มหรือเปล่า คือถ้าถังมันหนักๆแล้วรู้สึกว่ามีน้ำก็พยายามเทออกให้หมด
สัก อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหมั่นถ่ายน้ำทิ้งนะฮะ
แล้วก็ใส่คืนนะฮะ แต่ถ้าเทแล้วยังไม่หมด
ให้มันแห้ง
ก็เรามา เรามาคลายฝั่งนี้ดูนะฮะ มันอาจจะ อ่า ระบบข้างในมันอาจจะรั่วได้นะฮะ เขาจะมีลักษณะเหมือนแผ่นยางนะฮะ ข้างในกันรั่ว ลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราหาไอ้ถังพัก ถังปรับแรงดัน
ถ้าเราไม่ได้ใช้
อันนี้เราหาเปลี่ยนได้เราก็ควรจะเปลี่ยนนะฮะจะดีนะฮะ
ไม่ได้ใช้น็อตตัวเดิมเราก็มีน็อตแบบ แบบทั่วไปใส่ได้นะ
อันนี้พอดีผมยังไม่ได้หาเปลี่ยนก็เลยว่า
เป็นลักษณะน็อต
ใช้แบบนี้ไปแต่ว่าเราก็ต้องคอยดูอยู่เหมือนกันนะ
เกลียวลักษณะ
อันนี้น็อตที่เราเอามาใช้แทนกับ ทั่วไปได้นะฮะน็อตตัวนี้สามารถใส่ได้
ก็ใส่ได้นะ
เกลียวลักษณะเกลียวมันเกลียวละเอียดเนี่ยฮะ
อันนี้เราก็คงต้องพันสเต็ปเหมือนเดิมนะแล้วก็ใส่
เป็นน็อตเกลียวละเอียดเป็นมิลนะฮะ น็อตเกลียวมิลตัวเล็กๆนะฮะ อันนี้ต้องลองเทียบเกลียวดูนะครับ อันนี้เราก็พันสเตปพันเกลียวให้เรียบร้อย แล้วก็
ก็อันนี้ก็สำหรับท่านที่อยากจะ
สามารถใส่ใส่คืนได้นะครับผม อันนี้ก็ลองดูนะฮะ
ลองแก้ไขนะฮะปั๊มตัดต่อบ่อยนะฮะ
ส่วนอ่าชิ้นส่วนอื่นก็จะคงไม่มีอะไรมีแต่ก็
สำหรับเวลาเราเทน้ำออก
อ่า ถ้าสวิตช์
ทางนี้แล้วใช่ไหมฮะมันก็ยังมีน้ำอยู่ในระบบก็ก็ต้องคลายน็อตด้านบนนี้ออกนะฮะ
อ่าปรับแรงดันเสียแล้วก็เปลี่ยนนะฮะแล้วก็จะมีพวก อ่า ตัวอื่นพวก เราก็ถอดล้างพวกวาล์วพวกอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะ
ตัวนี้ก็คลายออกไม่ยากเพราะเป็นน็อตทองเหลือง
ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ
นะฮะ คนใช้สกไลแบนก็เอาค้อน
อันนี้เราก็ลองใส่น็อต
ทุบลงไปหน่อยนะฮะ
อ่าแล้วก็ขันให้แน่นนะฮะ
เคาะลงไปแล้วก็คลายตอนหน้า
ครับ
ด้านหน้าก็จะมีเป็นยางนะฮะ
นี้ผมก็ <coughs> อันนี้เขาจะมีลูกยางอยู่นะฮะเราก็เลยอาจจะไม่ต้อง
สำหรับยางนะฮะข้างหน้า คลายไม่ยากนะฮะ
พันพลาสเตปพันเกลียวนะฮะ เราก็
ครับ
ใส่ได้ง่ายๆนะฮะ
ก็
อันนี้เราก็
ถ้าไงเดี๋ยวผมก็
ยังไงเราจะทำเราก็ควรจะ
จะลองประกอบคืนดูนะฮะอันนี้ก็
อ่า ปิดน้ำปิดไฟให้ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ถังแรงดันนะฮะ
ค่อยถอดนะครับเพราะว่าอาจจะมี
ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
การรั่วของไฟด้วยนะฮะ ก็จบคลิปเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ